สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับ เขยอีสานใต้พาแซ่บแล้วครับพี่น้องฮะพี่น้อง วันนี้ก็ได้นี่ครับ ยำส้มตีนวัวเด้อพี่น้องเด้อนี่เอ้ยได้คนในเบิ่งครับ นี่ครับ ยำ ส้มตีนวัวตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อนี่ ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับใส่เครื่องใส่หยังครับซอยหอมซอยพริกซอยหยังใส่ครับผักแกล้มก็มีหลายอย่างพี่น้องมีแครอทครับ มี ถั่วพี่น้องแล้วก็นี่ครับ ผักเกษตรใหญ่พี่น้อง ผักเกษตรใหญ่ หรือว่าสตอนะครับพี่น้องเอาคือเก่าแล้วพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเขยอีสานใต้พาแซ่บครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจโดยตลอดมาครับพี่น้องมาพี่น้องบ่หลายใหญ่ห่างครับ มาลองมือครับ แซ่บบ่พี่น้อง เข้าท่าดีครับพี่น้อง สุดยอดครับ ครับ สมจริงว่าตอนใหญ่ๆไปแล้ว ครับ โอ้ยำก็แซ่บครับ ครับกวางตุ้งเนาะ ครับ เข้ากันดีครับพี่น้อง ทำยำก็แซ่บครับ นี่เนาะ สุดยอดครับ มื้อนี้อากาศก็ฝนตกด้วยพี่น้องอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับ ครับ สุดยอดพี่น้อง เฮ็ดกับเป็นกับข้าวก็ดีครับกับแกล้มก็ว่าสุดยอดอยู่ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิมักครับกับแกล้มอะไรกับข้าวก็ได้พี่น้อง สตอหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ได้ใหญ่ๆครับ กินข้าวเจ้าเขาดีอยู่พี่น้องเอ้ย ผักกรอบดีครับ สุดยอดพี่น้อง โอ้สุดยอดพี่น้อง เครื่องแน่นๆครับน้ำยำแซ่บๆพี่น้องเปรี้ยวหวานพอดีครับ โอ้ แซ่บๆพี่น้อง เนาะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็นี่แหละครับ ยำส้มตีนงัวใส่น้ำปลาแดกพี่น้องโอ้แซ่บขอท่าครับแกมผักหลายอย่างพี่น้องเด้อเบิ่งบ่ความบันเทิงนะครับบ่ต้องคิดหยังหลายครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้สุดยอดความแซ่บพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ